สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องก้อยเรืองแสง ตอนนี้ยนต์ของ เค แอล เอ็ม นะคะ กำลังสิถอยออกไปแล้วพี่น้อง เครื่องออก สี่โมงแลงนะคะ สี่โมงเขาก็เลทมาเป็นห้าโมง พู้นน่ะ แอร์โฮสเตสเพิ่นกำลังขึ้นเครื่องเนาะพู้นน่ะ ย ยนต์ตัวพู้นเดะ เครื่องตัวพู้นล่ะ เออ เพิ่นกำลังสิเข้าเครื่องแล้ว แอร์โฮสเตส อ๋อ สี่โมงกว่าเขาเอิ้นขึ้นเครื่องแล้วพี่น้อง พู้นน่ะ แอร์โฮสเตสเพิ่นขึ้นเครื่องแล้วนะ Number E เจ็ด F เจ็ด ไม่ใช่ E ไม่ sorry F เจ็ด นะคะ ไปแล้ว ไปบ้านไปช่องแล้ว ไปหาคุณชายกับคุณแม่ ไปหาคุณชายกับคุณแม่นะ อันนี้เข้ามาด้านในแล้วค่ะพี่น้อง ด้านในเรียบร้อย สวัสดีค่ะ เมื่อกี้อะโทรคุยกับคุณชายอยู่ค่ะ เพิ่นเข้าไปในบ้าน ดีใจบ่แม่นว่าบ่ดีใจเดะพี่เพชร บ่คนบ่แสดงออก แต่ว่าให้เขาด่า อื้อ อีศพข้อยเป็นหยังนี่เนาะ อืม ย้อนแสง ย้อนแสงพี่น้อง อัน แต่ว่าเขาด่าเอา แต่เขาด่าอีหลีล่ะพี่น้อง อืม แต่บัก กำปั้นตีหัวเนาะ อื้อ อืม ใกล้แล้วนะคะ อันนั้นพี่น้อง อัน ลองมาฮอดมื้ออื่น ก็บอกแต่งเอาสิ่งเอาของ อยู่เมืองไทย เมืองลาว แต่งจากไทยไปลาวบอกพี่ติ๋ม
Mister Sherzod Davlatov, please contact the immigration office next to gate G four. Mister Sherzod Davlatov, to the immigration office next to gate G four, please.
โอเคพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นเครื่องจะถ่ายให้เบิ่ง อืม สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ที่ สุวรรณภูมิแล้วนะคะ แปดเจ็ดห้ากำลังดูกระเป๋า สิงคโปร์ก็ไม่ใช่ ไม่รู้ว่า อันนี้หรือเปล่า อันนี้หรือเปล่า ถึงสุวรรณภูมิแล้วนะคะ พี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่สายพาน ยี่สิบสอง นะคะ ภาษาเนเธอร์แลนด์ก็ โอ้ ยี่สิบสาม drieëntwintig นะคะ ก็คือเบอร์ ยี่สิบสาม นั่นเอง รอรับกระเป๋า บังเอิญเมื่อกี้นี่เจอน้องนะคะ ที่เคยร้อง ร้องรับงานคู่กัน สาย อิหยังก็ น้องอิหยังอ้อน สายฟ้า อิสระนะคะ นักร้อง นำกัน เดินสายยุโรปนำกันพี่น้อง สุดฟ้าอิสระนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องเข้ากล้องสัมภาษณ์ด้วยนิดนึงนะคะ ยังเช้าอยู่ไม่รู้ไปทางไหนละ ได้กระเป๋าขึ้นมาเราเช็คกระเป๋าแล้วเราจะไปดูหลานแล้วแป๊บหนึ่งนะคะ กระเป๋าเริ่มมาแล้วค่ะพี่น้อง มาแล้วค่ะ แต่ไม่ใช่ของเรา ถึงเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง สุวรรณภูมิ อั่น พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า กำลังรอรับกระเป๋านะคะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ว่าสิพากันพี่น้องไปเที่ยวไสแหน่ จวด จวดอย่างเดียว